สวัสดีครับร้านกรนะครับ ร้านเปิดทุกวันนะครับ ร้านอยู่รังสิตนะครับคลอง 1นะเปิดทุกวันนะครับเปิด6 โมงเช้าปิดประมาณ 2 ทุ่มนะครับก็ประมาณนี้เปิดทุกวันเลยนะครับไม่มีปิดนะก็ใครสนใจแวะเข้ามาได้เลยนะครับร้านอยู่คลอง 1รังสิตนะครับ แถวพวกสะพานชมพูสะพานแดงประมาณนี้นะครับเส้นข้างในนะครับ อ่ะก็ ผมขอ3 นาทีแรกนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ใน YouTube นะแล้วอยากซื้อสินค้านะครับก็ บางทีผมอาจจะไม่ได้ตอบแชทหรือว่าแอดมินไม่ได้ตอบใน YouTube นะผมขอโทษด้วยนะครับเพราะว่า ตอบที่อื่นมากกว่านะครับไม่ค่อยมีเวลาตอบในนี้นะอ่ะก็ ลูกค้าทักแชทหรือว่าคุยกับแอดมินได้เลยนะครับก็ ไปที่ Line นะครับ Line นะครับ Line ส่วนตัวลูกค้านะแล้วก็ไปที่เพิ่มเพื่อนนะครับ เพิ่มเพื่อนนะครับค้นหานะครับแล้วก็พิมพ์นะครับ @KRON นะครับก็ชื่อนี้เลย at นะครับ KRON นะครับ ก็กดค้นหาได้เลยนะครับลูกค้าก็เพิ่มเพื่อนเพิ่มเพื่อนเสร็จก็กดแชทนะครับ ก็จะมาหน้านี้นะครับอันนี้จะเป็น Shopee นะครับ ก็มี Shopee ด้วยนะครับแล้วก็ YouTube แผนที่ร้านนะครับแล้วก็ IG Facebook แล้วก็อันนี้นะเป็นรูปรองเท้านะกดได้เลยนะครับ อันแรกรูปอาจจะเปลี่ยนบ้างนะแต่ก็กดตามนี้แล้วกันอ่ะก็มีถ้าโปรโมชั่นในไลน์นะจะมีบางเดือนนะครับจะมีให้นะครับจะบอกเลยว่ามีโค้ดอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้นะผมให้ดูอัลบั้มนะครับอย่างสมมุติว่าตรงนี้ลูกค้าเลื่อนนะหาไม่เจอเลื่อนยากอะไรอย่างเงี้ยก็อันนี้คืออัลบั้มแยกนี่คืออัลบั้มแยกนะครับสมมุติว่าแวนนะแวนมี3อัลบั้มอัลบั้มหนึ่งก็ประมาณ50 ถึง 60 รุ่นนะครับ70แจ็คก็กดได้เลย70ดาวก็จะเป็นดาวกระเป๋าคาดอกนะครับแล้วก็กระเป๋าสะพายข้างนะครับอ่ะยังมีอีกนะกดคันเล็กๆนะตรงนี้คำว่าทั้งหมดนะกดได้เลยปุ๊บนะครับอ่ะขึ้นมาแล้วนี่คืออัลบั้มทั้งหมดเลยนะครับก็จะมีเป้มีหมวกนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็น70เอ้ยตรงนี้เป็นญี่ปุ่นนะครับตรงนี้เป็นญี่ปุ่นนะสมมุติว่ากดนะญี่ปุ่นนะ อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลื่อนได้เลยนะครับเลื่อนเลย อ่ะปุ๊บกดตรงนี้ ก็จะมีราคาบอกให้นะครับ แล้วก็เลื่อนดูรูปได้นะครับ เลื่อนดูรูปไม่พอนะครับเลื่อนขึ้นมานะครับ YouTube ครับกดได้เลย
สวัสดีครับร้านกรนะครับ
ประมาณนี้นะ ก็จะเป็น YouTube มันเหมือนกันนะครับ
ร้านค้าเนี่ย
อ่ะก็ประมาณนี้ลูกค้าก็เลื่อน ดูอัลบั้มได้เลยทุกรุ่นทุกแบบนะครับ กระโปรงกระเป๋าหมวกมีหมดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น70นะครับ เป็น70นะครับแต่จะเป็นหนังนะจะเป็นหนัง leather นะครับ เดี๋ยวผม ตรงนี้ตัวนี้นะครับตัวนี้มันมาแล้วนานแล้วนะครับตัวนี้เดี๋ยวกันนะ ตัวนี้มาประมาณปลายปี64นะเพราะว่าตัวนี้ผมไม่ได้สั่งนะครับพอดีว่า บริษัทเนี่ยตัดหมายความว่าไปเอาจากสาขาอื่นมาให้นะครับประมาณนี้นะครับก็เลยเอามาให้นะครับจริงๆอ่ะผมก็จริงๆผมเป็นกล่องสีแดงนะครับ70อ่ะแต่ผมได้กล่องสีดำมาเพราะว่ามันไปตัดจากสาขาอื่นมาให้นะครับก็บริษัทให้มาแบบนี้เลยนะครับ อ่ะก็ตัวนี้นะครับจะเป็นหนังเลยนะหนังแท้เลยนะครับคือจะนิ่มหนังมันจะนิ่มจะไม่แข็งนะครับแล้วก็หนังเนี่ยจะเหมือนเบาะรถยนต์นะครับ หมายความว่าไม่ใช่เบาะรถยนต์คือเบาะรถยนต์เนี่ยส่วนมากจะเป็น PU นะแต่อันนี้คือหนังแท้ ผมพูดถึงว่าเป็นลายเหมือนเบาะรถยนต์นะครับตรงนี้นะครับเห็นไหม จะเป็นลายมันจะไม่เรียบนะ ก็เหมือนกับ All Star ทั่วไปอะแจ็คก็จะไม่เรียบแบบนี้ก็คือแจ็คก็จะไม่เรียบก็คือเป็นหนังแบบนี้เลยนะครับหนังนิ่มๆแบบนี้เลยนะครับ ตรงโลโก้นะครับตรงโลโก้จะเป็นปั๊มนะครับปั๊มลึกลงไปนะครับตรงนี้จะเป็นหนัง ตรงนี้จะเป็นหนังนะ แล้วก็ข้างหลังเส้นนี้ก็จะเป็นหนังเหมือนกันนะครับหนังหมดเลยสีเดียวกันเย็บคู่ขึ้นมาปึ๊บขึ้นมานะครับ โลโก้เหมือนเดิมนะครับโลโก้ ตัวนี้จะเป็นโลโก้พิเศษนะครับ <coughs> โลโก้ธรรมดาจะเป็นสกรีนใช่ไหมครับก็คือเรียบๆแต่ตัวนี้จะเป็นนูนนะครับ ได้ยินไหมลูกค้า เป็นโลโก้นูนนะครับ สีดำกับสีขาวเนี่ยสีขาวจะนูนขึ้นมานะครับ ประมาณนี้ก็เหมือน70ก็เหมือนเดิมนะครับคือพื้นเคลือบเงานะครับลูกค้าดูที่หัวนะเห็นไหมเงาเงานะครับ เงาเงาที่หัวนะสวยเลยตัวนี้สวยเลยบอกเลยว่ามันสวยนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะครับเป็นหนังสีน้ำตาลมาพร้อมกับเชือกสีน้ำตาลนะครับเชือกหาย ไม่สามารถซื้อเปลี่ยนได้นะครับไม่มีให้นะเพราะว่าเชือกเนี่ยในช็อปขายแค่ดำกับขาว2สีนะครับสีครีมนะครับสีน้ำตาลไม่มีขายนะ ถ้าหายไปก็ต้องซื้อข้างนอกนะครับให้มันสีเดียวกันนะครับ70ก็คือขอบพื้นจะเป็นเคลือบเงานะครับจะเป็นสีครีม สีครีมอยู่แล้วนะครับอันนี้ใครๆก็ต้องรู้นะไม่ขาวนะครับครีมนะ เคลือบเงานะครับขอบผ้านะครับ70เป็นขอบผ้าอยู่แล้วนะครับ70เป็นขอบผ้านะครับ ขอบผ้าหมดเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ส้นก็เป็นป้ายดำ3ดาวนะครับ พื้นออสตาปกติ จะมี พื้นจะมี70รุ่นเดียวนะครับที่มีปั๊มไซส์รองเท้านะ ก็ออสตาธรรมดาจะไม่มีปั๊มแล้วนะครับ ของแท้ผลิตครั้งเดียวหมดแล้วหมดเลยนะครับที่ผมได้มาเนี่ยมันน่าจะปีกว่าแล้วล่ะที่ผมได้มาเพราะว่าบริษัท ตัดจากสาขาอื่นมา ปี2ปีบริษัทก็จะตัดนะครับก็คือโละตามช็อปเนี่ย ทั่วประเทศเลยนะครับเอามาไว้ที่โกดังใช่ไหมแล้วก็ให้ dealer อย่างผมเนี่ย เอาไหม เอาก็ส่งมาให้อะไรประมาณนี้ ง่ายๆเลยคือตัวเก่านั่นเองนะครับเอามาให้เราขาย <laughs> ก็เป็นตัวแปลกๆนะโอเคอยู่ บางตัวก็มีบางตัวก็ไม่มีบางตัวผมก็เอาบางตัวก็ไม่เอานะ อย่างพวกลายๆพวกนี้ขายไม่ออกเงี้ยผมก็ไม่เอานะครับ แป๊บหนึ่งนะ ตรงลิ้นนะครับตรงลิ้นก็จะเป็นหนังสีน้ำตาลนะครับสีเดียวกับ ตัวผ้านะครับ ประมาณนี้นะครับ ข้างในนะครับ70นะครับตรงนี้เป็นสีน้ำตาลนะครับเป็นสีน้ำตาลหมดเลยข้างในนี่เป็นสีน้ำตาลหมดเลยเห็นไหมลูกค้าเป็นสีเดียวกับเชือกนะครับน้ำตาล สีเดียวกันเลยผ้าข้างในเป็นสีเดียวกับเชือกนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเชือกหายก็จะหาซื้อยากนิดนึงนะครับที่มันเป็นสีเดียวกันนะครับ ก็มาพร้อมกับโลโก้ตรงนี้ก็เหมือนเดิมโลโก้จะมีข้างซ้าย ข้างไหนเนี่ยข้างขวานะครับตรงนี้จะมีข้างขวาข้างเดียวนะครับอีกข้างหนึ่งไม่มีนะครับมันเอาไว้ให้ใส่ชื่อนะครับเนมนะครับ เวลารองเท้าหายนั่นเองนะครับเหมือนรองเท้านักเรียนอ่ะใส่ชื่อเล่นแล้วก็อยู่ห้องอะไรทับอะไรนะครับคือเผื่อรองเท้าหายประมาณนั้นนะ มีข้างเดียวนะครับไม่ได้มีสองข้างนะ ผ้า ข้างในเอาโทษทีข้างในเป็นผ้านะครับไม่ใช่หนังนะเป็นผ้าอีกชั้นหนึ่งข้างนอกคือหนังข้างในคือผ้านะครับ ผ้าสองชั้นมาประกบกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับ70คือพื้นคือซอฟถอดได้อยู่แล้วข้างในเป็นแบบนี้ ก็เหมือนทั่วไปของ70นะครับจะเป็นยางนิ่มๆสีฟ้านะครับ ส่วนตัวนี้ก็เหมือน70ทั่วไปที่ต้องมีนะครับ คือความนิ่มของเขานะครับตรงนี้เป็นโฟมนะครับ ตรงนี้เป็นโฟมนะ แล้วตรงนี้เป็นยางนะครับตรงนี้เป็นยางแข็งๆเอ้ยไม่ใช่ยางนิ่มๆหนึบๆนะครับตรงนี้ตัวดีเลยนะครับมันจะทำให้เราสูงขึ้นแล้วก็ นิ่มนะครับนิ่มแบบหนึบๆนะ ไม่ใช่นิ่มแบบย้วยนะนิ่มแบบหนึบๆนะครับ แล้วก็สกรีน Converse นะครับ70 Chuck Taylor ข้างบนนะครับปกติเหมือนทั่วไปของ70ที่ต้องมี ก็ประมาณนี้ ผลิตครั้งเดียวหมดแล้วหมดเลยครับ ผมไม่ได้มาทุกเบอร์นะเพราะมันมีให้เลือกคืออย่างที่ผมบอกนะเป็นตัวเก่าที่สาขาอื่นส่งมา ให้บริษัทแล้วเราก็สั่งนะครับมันมีแค่8 9 10 8 9 10 11นะครับ8 9 8 9 10 11มี4ไซส์นะครับ ผมลงโพสต์วันนี้เบอร์11หมดแล้วตอนนี้เหลือแค่เบอร์8เบอร์9เบอร์10เหลือแค่นี้ ไม่มีมาเพิ่มแล้วนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะบริษัทแม่เอาของทุกสาขามาไว้ที่โกดังแล้ว เพราะฉะนั้นสาขาอื่นจะไม่มีแล้ว แล้วเราก็เขาก็มาให้เราดูว่าอาจจะเอาไหมนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีผลิตแล้วสาขาอื่นก็ไม่มีแล้ว ง่ายๆเลยถ้าจะไม่มีโชว์เลยเพราะว่าเอาของมาหมดเลยนะครับ ไม่งงนะลูกค้าไม่งงนะ อ่ะก็ประมาณนี้ลูกค้า สนใจชอบทักมาได้เลยนะครับ หนังมันจะหนักนิดนึงนะครับเพราะว่าหนังมันหนานะครับหนังมันหนา แต่จริงๆแล้ว70มันหนักอยู่แล้วเพราะว่าพื้นตรงนี้มันหนานะครับ4ชั้นนะครับ4ชั้นเลยมันทำให้นิ่มแล้วก็เวลาใส่เนี่ย70เนี่ย เราจะสูงขึ้นมานิดนึงนะครับแล้วก็70เนี่ย พวก70ที่4เนี่ยตอนนี้เยอะนะครับ คลาสสิกไม่ค่อยมีเลยนะครับเพราะว่า คนเล่น70เยอะกว่านะครับ ในไทยนะแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยก็เล่นเยอะกว่านะครับ เพราะมันแตกต่างกันนิดเดียวนะครับไม่เยอะมาก600 700นะครับ ก็ประมาณนี้ลูกค้า ในช็อปไม่มีไซส์ครึ่งนะ8 9 10เหลือแค่นี้11หมดแล้ว8 9 10นะครับ 8.5 9.5 ในช็อปไม่มีนะครับส่วนมากปลอมนะครับที่เป็นไซส์ครึ่งนะ ราคานะครับ 3,390 บาทนะครับ 3,390 บาทนะครับ อันนี้ประเทศอะไร ประเทศเวียดนามนะครับ ส่วนมากก็เวียดนามอยู่แล้วส่วนมากก็ มันก็จีนกับเวียดนามสองประเทศนะครับ ก็ สนใจทักมาได้เลยนะครับ เหลือแค่เบอร์8เบอร์9เบอร์10 3เบอร์นะครับ3ไซส์เท่านั้นนะ หมดแล้วคือไม่มีแล้วนะครับ อ่ะประมาณนี้ลูกค้าก็ยังไงฝากร้านใหม่ด้วยนะครับอยู่รังสิตคลอง1นะครับหลังฟิวเจอร์นะครับ เปิดทุกวันเปิด 6 โมงเช้าปิด 2 ทุ่มนะครับส่งของทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์นะครับงั้นก่อนนะครับสวัสดีครับ